ในที่สุดตัวละครที่เรารอเฝ้าฝันให้ rerun มาในที่สุดเขาก็ rerun กลับมาสักที ชื่อของเขานั้นก็คือ ruan mei ยังไงล่ะ ส่วนเหตุผลที่ผมยังไม่มี ruan mei ตัวละครโคตรโหดโคตรดีตัวนี้ นั่นก็เพราะว่าตอนที่มาตู้เลข ผมสุ่มและดันหลุดเหรียญและตอนนั้นก็ดันไม่มีเพชรด้วย ก็เลยต้องทำใจปล่อยให้เขาจากไป แล้วก็วันนี้เขาได้ rerun กลับมาแล้ว และผมก็เตรียมตัวกาชามาเพื่อเอา ruan mei โดยเฉพาะและวันนี้ผมต้องได้ ruan mei มาครอบครอง โดยที่วันนี้ผมเตรียมตั๋วกาชามาทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบสอง โลเพื่อมารับเธอคนเดียวเลยนะอื่นเราต้องมาดูประวัติกันซะก่อน มีอยู่ห้า สิบ สิบห้า แล้วก็เป็นโรบิน มีสะสม สิบห้า โล และเราก็ไม่มีการันตีอีกแล้ว ไปเลย สิบ โลดีกว่า ไม่ต้องพูดได้เสียเวลา มาถึงก็ม่วงเลย ถ้าม่วงขอเป็นกาลักเกอร์ได้ไหมอยากได้กาลักเกอร์ โอ้โห ไม่ได้ อยากได้กาลักเกอร์มาก ไปต่อ นี่ ได้กาลักเกอร์มาหนึ่ง ต่อไปโลที่ สี่สิบห้า แล้วใช่ไหม ยังไม่ออก อะไรก็ได้ขอเป็นกาลักเกอร์ก็พอโอ้ ไม่ใช่ แต่เรายังดาวไม่เต็มที ถือว่าเอาไม่หมดตัวไหนก็ได้ที่ดาวไม่เต็ม สี่ดาวสามตัวนี้เรายังไม่มีดาวเต็มเลยนะ มาดูกันซิว่าเราจะได้ดาวเต็มบ้างไหม เพราะว่าเราน่าจะปลดหัวกาชาเยอะเลยนะ โอ้ยังไม่ทองเลย ผมว่าน่าจะโดนการันตีแน่เลย เจ็ดสิบหก ต้องใช่แน่ๆโอ้ได้ไลโคนใหม่ด้วย ไม่ไม่ได้อ่านความสามารถเลยว่ามันทำอะไรได้ไลโคนนั้น แต่รูปหน้าไลโคนโคตรสวย เป็นอาเคลอนเต้นรำกับแบ็กสวอนใช่ไหม กดต่อกดต่ออย่าให้เสียเวลา โลที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยไม่ได้นับ แต่ที่รู้ๆยังไม่ทองยังไม่ออกโห เปิดมาถึงก็ได้มิชาเลย แล้วไหนคุณลุงกาลักเกอร์ของผมล่ะครับมีเบิ้ลสองม่วงไหม ม่วงออกโลเลขเลย นี่ไงเบิ้ลม่วงเบิ้ลเป็นไรโคน ต่อไปสิบโลต่อไปควรออกได้แล้วไหม รู้สึกว่ากดมาเยอะแล้ว ยังไม่ออก ทำไมมันออกยากออกเย็นอย่างนี้วะ และเราก็ได้เสี่ยวอี้สลับกับมิชา สองตัวทั้งๆที่ในตู้มีอยู่สามตัวแต่เราไม่ได้ตัวละครที่เราอยากได้เลยท้อแท้สุ่มต่อ นี่มาเร็ว ออกเป็นตัวอะไรเอ่ยออกเป็นตัวอะไรเอ่ย สีทองจงมา แล้วก็เปิดประตูออกมาเป็น ruan mei ซะ ยังไม่ใช่ เอ้ย โอ้โน หลุดเลด รอบที่แล้วก็หลุดเลดทำไมรอบนี้ยังหลุดเลดอีก ผมเหมือนจะจำความได้รอบที่แล้วก็หลุดได้คาร่ารอบนี้มายังซ้ำคาร่าให้ช้ำใจอีก นี่แหละคือเหตุผลที่ผมได้ทำการเตรียมการันตี มายังไงล่ะไปต่ออย่าให้เสียเวลาวันนี้เราต้องเอา ruan mei เข้ามาเป็นสมาชิกรถไฟของเราไว้ได้ลุย ไประหว่างหา ruan mei เรามาเปิดสี่ดาว หากาลักเกอร์กันต่อดีกว่า รู้สึกเหมือนจะห่างหายไปนานโคตร เอาได้ไรโคนอะไรไม่รู้ แล้วก็ไม่ได้ตัวละครด้วยนะได้ไรโคนอันเดียว กดต่อเนื่องโลที่ยี่สิบ นี่ไง ในที่สุด กว่าจะมาได้สักตัว ไม่รู้กี่ดาวแล้วตอนนี้แต่ที่เรารู้ยังไม่เต็มแน่ไปต่อโลที่สามสิบ อุ้ย เขาให้ผมสามสิบโลว่ะ ruan mei จ๋าพี่มารับแล้วเปิดประตูออกมา โอ้โหได้มีชายแล้วสี่ดาว เอาไปเลย ruan mei สามสิบโลถ้าไม่นับตอนหลุดเรียนนะ ในที่สุดวันนี้ภารกิจของเราก็ลุล่วง ได้ ruan mei มาครอบครองจนได้มาเราไปดูผลประกอบการของเราดีกว่า ว่าเราได้ สีตัวสีดาวดาวไหนมาบ้าง นี่มาดูก่อนเลย ruan mei ในที่สุดก็ได้มาครอบครองสักที หลังจากหลุดเลทไปทั้งสองรอบ แล้วก็ต่อไปมาดูตัวละครสีดาว ซีสอง
Serving under the Ten Lords as a judge of souls,
แล้วก็ซีสาม
I come to the world of the living to enforce their will.
ซีสี่ โอ้ โหได้ถึง ซีสี่เลยมาดูมิชาดีกว่า
The one thing I look forward to?
มิชา ซีสอง ซีสาม โอ้มิชาก็ได้
Growing up, of course.
ซีสี่ ต่อไปลงกันลักเกอร์ตัวที่เราอยากได้ที่สุด
Careful.
โอ้
Don't get too lost in those sweet dreams.
ทำไมมันได้ ซีสี่ เท่ากันหมดเลยวะ เหมือนมันคำนวณแบ่งดวงมาแล้วใช่ไหมแล้วก็น้องคาร่าของเรา ซี สองเฉยเลยทั้งๆที่ไม่ได้อยากได้เลยนะดูจาก
Will get better, won't they?
C แล้วก็น่าจะรู้ว่าหลุดเรทมาโชกโชนขนาดไหน สถานที่ที่เรามาเปิดนั่นก็คือฐานลับของไฟไฟหรือว่ามันเป็นที่ของไฟไฟวะเราเปิดปิดที่ใช่ไหมตรงนี้มันควรจะเปิดไฟไฟใช่ไหมไม่ใช่เปิด ruan mei ruan mei มันต้องเปิดในห้องวิจัยของ ruan mei ใช่ไหมเอาละครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปผมไม่เกลือไม่หลุดเรทแบบผมนะครับบุยบุย